สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตระกูลไชยพานิช หนึ่งเก้าเก้าเก้า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วันนี้มาเดินเครื่องเครื่องสีข้าวรุ่น ห้าร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง ระบบหินตั้งนะครับ ของคุณพ่อศรี บ้านวังประโด ตำบลวังใหม่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะฮะ เป็นระบบหินตั้ง ขนาดมอเตอร์ สิบห้า แรงขึ้นไปนะครับ เป็นลูกหินตั้งขนาด สิบสอง สิบสี่ ใช้ลูกยางรวมกันก็ แปด เส้นนะครับ ระบบตะแกรงกลมคัดเปอร์เซ็นต์ข้าวนี่ครับ แปด ฟุตเบอร์ ห้า นะครับ ระบบเสาตักนี่จะเป็นกระบะต่ำนะฮะ กระบะต่ำ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องยกสูงมาลองดู การทำงานกันเลยนะครับ ระบบลูกเตะนะฮะ จะช่วยผ่อนแรง มอเตอร์ ลดแรงกระชากนะครับ ประหยัดไฟ มาดู กันเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นลานสีนะครับ สะดวกสบายในการจะปรับ ลูกยางซ่อมแซม เครื่องนะครับ มีสองชั้น สามชั้นนะฮะ ขออภัย ข้างบนก็จะเป็นชั้น ลอยเพื่อจะไปซ่อมดูแลพวกหัวกระเพาะนะฮะ ก็มี ชั้นหนึ่งก็จะเป็นวางตะแกรงกลมนะฮะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นลานสีพวก ปรับ ลูกหินนะฮะ มาดู หัวกระเทาะรุ่นหัวเฉียงนะครับ ใช้มอเตอร์สามแรงม้าขึ้นไปนะฮะ เนี่ยกระเทาะเป็นข้าวเปลือกอัตราการ หักก็จะน้อยนะครับ ใช้ลูกยางกระเทาะ กระเทาะได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เกือบหมดเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์เป็นระบบเพลาราวนะครับ ใช้มูเล่ แบนฉุดลูกหินนะครับ ครับ อันนี้ มีบันไดขึ้นสะดวกสบาย มีชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะฮะ พวกเศษฟางฝุ่นเนี่ยฮะ สิ่งเจือปนต่างๆ พวกเมล็ดดอกหญ้าทั้งเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยปนไปกับ ข้าวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงกลมทำความสะอาดข้าวเปลือกนะฮะ ขนาด ห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ มันจะผ่านตะแกรงกลมคัดเปอร์เซ็นต์ข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ จะได้ข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวท่อนออกมานะครับ สามารถ สีแพ็ค ขายได้เลยนะครับ สีข้าวขายได้เลย นะครับ ระบบไฟก็จะจะเป็นตู้ตู้ control อย่างดีเลยนะครับ ระบบไซโลลำก็จะเป็น อ่าเป็นเหล็กนะฮะ จะเป็นระบบลำรวมนะฮะอันนี้ ไหลดีเลยทีเดียว อันนี้ ครับถ้าสนใจยังไง ดูตัวอย่างที่หน้างาน หรือว่าที่โรงงาน ของเราสินค้าของเรามีทั้งระบบหินตั้งหินนอนแล้วก็ เครื่องจักรกลการเกษตรหลายๆชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ